การท่องเที่ยวเนี่ยเขาบอกว่าเป็นการเปิดโลกทัศน์เพิ่มความรู้ประสบการณ์ให้ชีวิตแบบใหม่ ได้เปิดรับมุมมองใหม่ๆนะครับและกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์นะครับ เราจะไม่จำเจและเราจะมองโลกได้กว้างขึ้นนะครับการท่องเที่ยวนะครับ การท่องเที่ยวและความบันเทิงเนี่ยทำให้วิถีชีวิตของมนุษย์ยุคปัจจุบันเนี่ยดีกว่าแต่ก่อนเยอะเลยนะครับ เป็นการปรับยุคจากอนาล็อกสู่ดิจิตอลโดยสมบูรณ์แบบเลยนะครับปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็สะท้อนจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เปลี่ยนจาก manual มาเป็น automatic นะครับ สวัสดีครับภาพเก่าเล่าเรื่องเมืองชลนะครับวันนี้ก็จะนำเสนอแหล่งท่องเที่ยวของชลบุรี 80 ปีที่แล้วนะครับเป็นความสุขของคนยุคก่อนนะครับ ก็จากหนังสือรวมเรื่องเมืองชลเล่ม 2 นะครับได้พูดถึงงานประจำปีจังหวัดชลบุรีนะครับก็จะเป็น สูจิบัตรนะครับบันทึกไว้ในปี 2479 นะครับก็ประมาณ 80 กว่าปีที่แล้วล่ะ เรามาดูว่าก่อนที่จะมีบางแสนก่อนที่จะมีพัทยานะครับบางแสนเนี่ยเกิดขึ้นในปี 2486 นะฮะที่กล่าวไว้ในตอนก่อนๆละนะครับนำเสนอไปแล้วนะครับ วันนี้เราจะดูว่าแหล่งท่องเที่ยวที่มีอยู่ก่อนบางแสนเนี่ยแล้วมีบันทึกไว้นะครับ ในช่วง 80 กว่าปีที่แล้วเนี่ย คนยุคก่อนเนี่ยเที่ยวไหนกันบ้างนะครับแล้วก็เส้นทางที่จะมา จากกรุงเทพเข้าชลบุรีเนี่ย ต้องข้ามสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกงใช่ไหมในปัจจุบันนะข้ามสะพานได้นะครับมีสะพานเทพหัสดินแต่ 80 ปีที่แล้วนั่งแพขนาน แต่ 80 ปีที่แล้วเนี่ยข้ามโดยแพขนานยนต์นะครับ ยังไม่มีสะพานนะครับ80 ปีที่แล้วเขาเลยเรียกปัจจุบันได้เรียกว่าตำบลท่าข้ามนะครับ ก็ เรามาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับ80 ปีที่แล้วเนี่ยในงานประจำปีจังหวัดชลบุรีนะครับ ก็จากหนังสือรวมเรื่องเมืองชลเล่ม2นะครับ เล่มนี้นะครับเป็นคู่มืออ้างอิงนะครับแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นวิถีชีวิต ความเป็นอยู่ของคนยุคนู้นนะครับผมก็เอามาประกอบข้อมูลในการนำเสนอนะครับ ก็ ในปีพ.ศ. 2479 เนี่ย นะครับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวงานประจำปีจังหวัดชลบุรีนะครับในปีนั้นก็น่าจะเป็นงานประจำปีประมาณครั้งที่ 4 นะครับ 7 6 7 7 7 8 7 9 ประมาณครั้งที่ 4 นะครับงานประจำปีจังหวัดชลบุรีหรืองานฉลองสันติภาพนะครับเราจะว่ากันตามสูจิบัตรที่นำเสนอเลยนะครับ อันแรกเลยนะครับก็คือ เที่ยวบ่อน้ำพุร้อนบางพระโดยเขากล่าวไว้ว่าโอกาสสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับของผู้ที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับนอกจากจะได้ชม งานอันมโหฬารคือหมายถึงงานประจำปีแล้วนะครับก็ยังมีโอกาสได้ไปตากอากาศและชมวิวอันงดงามของจังหวัดชลบุรีอีกด้วยนะครับโดยคณะกรรมการได้ จัดเจ้าหน้าที่แผนกต้อนรับไว้เป็นพิเศษเลย นะครับและผู้ใด ประสงค์จะให้ช่วยเหลือและอำนวยความสะดวกประการใดโปรดติดต่อกับเจ้าหน้าที่กองต้อนรับสถานที่ที่จะเที่ยวก็คือ 1. บ่อน้ำพุร้อนนะครับก็คงหมายถึงบ่อน้ำพุร้อนบางพระนะครับ โดยทางถนนตัดใหม่รถยนต์ไปมาสะดวกนะครับในสมัย 80 ปีที่แล้วเนี่ยบ่อน้ำพุร้อนบางพระเนี่ย ก็ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตในยุคสมัยนั้นนะครับปัจจุบันนี้ไม่ อยู่ภายใต้ของอ่างเก็บน้ำบางพระนะครับ บ่อน้ำพุร้อนบางพระเดี๋ยวเรามีภาพประกอบนะ ภาพประกอบเนี่ยปี 2495 นะครับเป็นภาพประกอบของบ่อน้ำพุร้อนบางพระนะครับ ซึ่ง ในปีนั้นก็ยังมีน้ำพุร้อนมาเรื่อยๆนะครับประมาณต้นปี 2500 อ่ะค่อยๆหายไปนะน้ำพุร้อนบางพระนะครับปัจจุบันก็เหลือแต่ตำนานนะครับและภาพแห่งความทรงจำนะครับ แหล่งท่องเที่ยวที่2ก็คือศรีราชานะครับศรีราชาก็คือชายทะเลศรีราชาทั้งหมดนะตามแผนที่นะครับในยุคสมัยนั้นเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับน่าจะเป็นทะเลนะครับ อันที่3สัตหีบอันนี้ก็คือ ทะเลทะเลสัตหีบเลยนะครับเราเอาภาพประกอบเนี่ยเอาภาพประกอบใกล้เคียงที่สุดนะแต่ไม่ใช่ปี2479นะเอาภาพประกอบในช่วงปัจจุบันนะครับ อันที่4อ่างศิลาอ่างศิลาเนี่ยเป็นสถานพักตากอากาศชายทะเลแห่งแรกของประเทศไทยนะครับตั้งแต่สมัย รัชกาลที่4แล้วก็ต่อเนื่องมาถึงรัชกาลที่5นะครับผมได้นำเสนอสารคดี ไปตอนก่อนๆแล้วนะครับเกี่ยวกับตึกแดงและตึกขาวนะครับตึกมหาราชตึกราชินีไปไล่ชมดูนะครับ อันที่5เขาพระบาทบางพระนะครับเขาพระบาทบางพระปัจจุบันก็ยังอยู่นะฮะเขาพระบาทบางพระเนี่ย ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งของจังหวัดชลบุรีในยุค80กว่าปีที่แล้วนะครับ แหล่งท่องเที่ยวที่ 6 ก็คือเขาพระพุทธบาทบางทรายนะครับในนี้เขียนว่าเขาพระบาทบางทรายนะครับอยู่ที่ตำบลบางทรายอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับ รูปภาพเนี่ยก็จะเป็นภาพในอดีตตามพ.ศ.ที่ปรากฏไว้นะครับแต่ว่า เราจะกล่าวถึงการท่องเที่ยวในยุค 2479 นะครับ ส่วนอันที่ 7 ก็คือเกาะสีชังนะครับเรามีภาพประกอบนะครับเกาะสีชังในยุคสมัย 2479 เนี่ยเกาะสีชังก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วนะครับ ปัจจุบันก็ยังคงอยู่นะครับก็เป็นอำเภอหนึ่งของชลบุรีนะครับ อันที่8เขาสามมุขนะครับเขาสามมุขก็อยู่ที่บางแสนนะครับ ภาพประกอบตามนี้เลยนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวหนึ่งของจังหวัดชลบุรีที่ต่อเนื่องมาตั้งแต่80กว่าปีที่แล้วนะครับ อันที่9ก็คือการดูทำโป๊ะจับปลานะครับ ก็ไปดูเขาทำโป๊ะนะครับปลูกโป๊ะอยู่กลางทะเลนะครับดูเขาจับปลาเป็นแหล่งท่องเที่ยวของคนยุคสมัย80ปีก่อนนะครับ นะครับมนุษย์เราเนี่ย เริ่มมีการพัฒนาชีวิตนะครับ แล้วก็ เริ่มที่จะหาความสุขมากขึ้นกว่าแต่ก่อนนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสได้พักผ่อนแบบมีคุณภาพนะครับ ได้สุขภาพที่ดีทั้งกายและใจนะครับ การดำรงชีวิตของคนยุคปัจจุบันเนี่ย เขาจะดำรงชีวิตแบบมีแรงบันดาลใจและมีพลังชีวิตนะครับไม่เหมือนคนยุคก่อนคือดำรงชีวิตแบบ ให้มีกินนะครับมีกินทำมาหากินนะมีกินมีใช้ในแต่ละวันนะฮะแต่ว่ามนุษย์ก็เริ่มพัฒนาแสวงหาความสุขและความบันเทิงมากขึ้นนะครับ ก็ดูจากการท่องเที่ยวการพักผ่อนนะครับแล้วการแสวงหาเทคโนโลยี เพื่อ ใช้ในการดำรงชีวิตนะครับเป็นความสุขของคนแต่ละยุคแต่ละสมัยนะครับ การท่องเที่ยวในยุค 80 กว่าปีที่แล้วเนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีคงอยู่นะครับ คงอยู่ทั้งหมดเลยที่กล่าวมานะครับเหลือแต่ อ่างเก็บน้ำบางพระ นะครับอันเดียวที่มาทดแทนบ่อน้ำพุร้อนบางพระนะครับ บ่อน้ำพุร้อนบางพระปัจจุบันไม่มีแล้วนะครับเป็นแต่ตำนานนะครับเป็นอ่างเก็บน้ำบางพระแทนนะครับทดแทน นะครับคนเราเนี่ยพออายุมากขึ้นนะครับทุกคนก็จะกลับไปมองหาอดีต แล้วมีความสุขกับมันนะครับ ถ้าเรามองอดีต ความสุขของคนยุคก่อนที่เรายังไม่เกิดเนี่ย นะครับเราจะมีความสุขกับสิ่งที่เขาเสพในยุคสมัยนั้นนะครับ คนสมัยก่อนเนี่ยใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายนะครับดำรงชีวิตเพื่อการอยู่รอดเป็นหลักนะครับ ยึดหลักทำมาหากินนะครับความบันเทิงเนี่ยในสังคมเนี่ย พัฒนาขึ้นมาภายหลังนะครับภายหลังมาแต่ละยุคแต่ละสมัยนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยชีวิตจริงๆของพวกเรานะหายไปนะครับ คือมันเปลี่ยนจากยุคอนาล็อกเป็นยุคดิจิตอล เปลี่ยนจาก manual เป็น automatic นะครับ นะครับวันนี้เรานำเสนอความสุขของคนยุคก่อนนะครับในช่วง 80 ปีที่แล้วนะครับแล้วเราก็นำเสนอ 60 ปีที่แล้วเป็นของแถมไปนะครับ 50 ปีที่แล้วนะครับเป็นภาพเก่าๆในอดีตของชลบุรีนะครับ วันนี้นะครับเป็นปัจจุบันอีก 10 ปี 20 ปี 30 ปี 40 ปีข้างหน้า วันนี้จะเป็นอดีตนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะทยอยหายไป ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดมาตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนะครับ นะครับในช่วงที่คนเรา มีชีวิตอยู่เนี่ยมาตรฐานก็คือ75ปี76ปีเนี่ยนะครับค่าเฉลี่ยนะครับ แสวงหาความสุขนะครับเงินทองเนี่ยมันก็เป็นสิ่งจำเป็นนะครับแต่การแสวงหาความสุขไม่จำเป็นต้องใช้เงินมากมายนะครับ ก็ ใช้ชีวิตตามฐานะของแต่ละคนนะครับ วันนี้40 ปีข้างหน้า50 ปีข้างหน้าจะเป็นอดีตนะครับ เราก็จะส่งต่อสิ่งที่เป็นอดีตของชลบุรีนะครับการท่องเที่ยวความบันเทิงนะครับภาพต่างๆในอดีตนะครับความทรงจำตำนานของชลบุรีนะครับส่งต่อให้รุ่นลูกรุ่นหลานสืบต่อไปนะครับ วันนี้ภาพเก่าเล่าเรื่องเมืองชลก็นำเสนอการท่องเที่ยว ความบันเทิง ความสุขของคนยุคก่อนในยุค 80 ปีที่แล้วนะครับเก็บไว้ในความทรงจำของเพจภาพเก่าเล่าเรื่องเมืองชลนะครับตอนต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นติดตามไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ
homelandchonburi.com ศูนย์รวมบ้านมือสองคุณภาพ แห่งแรกของจังหวัดชลบุรี ค้นหาบ้านและที่ดินจังหวัดชลบุรีได้ที่ www.homelandchonburi.com และ www.chonproperty.com